เกษตน้ำแกงกัะปุ่นพี่น้องแกงกัะปุ่นปลากระปอ๋องอ่าคือเป็นตาแสบแตส่สีสันคือจากกินกระปุ่นพี่น้องแบบเล่นด้วนดันถ้วย เห็ดกลายเนาะช้ถั่วหนึงเห็ดน้ดำแกงแบบเด่งดวนเอาปลากระป๋องมาเย,ย็ดจิบพี่น้องง่ายๆทางแดกสมบัติแยกเลยทางแดกพี่น้องเนี่ยแต่ก็เห็ดแม่บานเราก็พเพิ่งจะน,าน,านา่ารกระทาซิมน้องกันพี่น้องว่าสิเส็งหรือว่ะคนอื่นชอบชิตัมเอาแต่ว่าพี่น้องแต่แม่บ้าน ชิกอะไรบีเอฟฟ์มาหมอเป็นตอนมากมากมันเป็นตอนเป็นตอนยังหน่อยเนาะอืมพี่น,อน้องขายซีน้ำกันพี่น,อน้องน้ำแกงกระปุ่นชี้มือไม่บานพี่นเอาปลากระป๋องมาเห็ดพี่น้องว่าใช้เครื่องมันหอมพี่น้องสบายดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสุขคนวันนี้ก็มาพบมาพอกันกน,นี่คือเก่าเนาะพี่น้อง มือนี้บ่าวพราะอนใดขนมจีนพี่น้องหรือว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋องไงหวานมันเห็ดพี่น้องมากินน้ำกันเนื้อพี่น้องแซ่บๆมือนี้บ่าวพอ่ออันจีเคืองโล่เนี่ยพี่น้องใส่จมืดเลยมากพี่นอ้องเมนูนี่นี่ หลุนมาสมเมกันพี่น้องว่าว่า,าวพอนกินเม็ดปุเอาพักโอ้อกนอน่นนหำยายืดนี่งแบบพี่น้องใส่แบบขาดจะไงพูดอีกคือเก่าพี่น้องมาเนี่เ้ยน้ำยามาเม็ดมอยคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ หอมยวยวยอยู่พี่นอ้องยาในบ้านเพ็นธ็ดเองพี่น้องคือยากพี่น้องว่าอะไรกินเทิงในเมนูนี่เอาใส่มันสัมสัมเลยพี่น้องอ่ะไว้ก่อนมาอันนี้พี่น้องลงมือกันเลย สีสันพี่น้องกระปุนเครงโลเมิดเบาๆพอนบัดบนี้เทมถาดโตโกเลยพี่น้องกินแบบบานๆให้พี่น้องอู้ยดแห้วพี่น้อง มามาลุยกันเลยพี่น้องปลาแก้มกับมีปลาขานี่สำนียงเลยพี่น้องแซ่บเหมือนกันอือโอ้แซ่บพี่น้อง น้ำยาป้ากระป๋องออคือว่าใส่น้ำได้อยู่คือหแหงนะแสบเลยพี่น้อง เลยปีนองมาเลยเสแสรบน้ำบาปอนแสบปีแบบนึงปีนองบรรยากาศกับม่อนขนาดปีนองเต็มเว้น แอรจัดฮะเขากันคือกันพี่น้องกินกับกระปุนกับซมตั้มกซ่บจาะขา ปุ่นเคืองโล่พี่น้องข้าวเรียบบาพอนเห็ดอืมห้อนอบเอาพี่น้อง ก็แตกก็แต่น่ะโอ้เมดพอดีพี่น้องอ่าพอดีแสบซำนี่แสบร้ายพี่น้องไม่นู่นนี่ นะสำหรับคลิปนี้ไรเวลาอันสมควรน,นะพี่น้องบาวพอนกับสิไรเขาจบคลิปไปเพียงจะหนีดเด้อพี่น้องก่อนทีจบคลิปก็ขอขอบุญขอบุณเนานะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าในประเทศหรือต่างประเทศฟังเล่าฟังไยเนะพี่น้องที่เขามาติดตามหับส้มิีบบาวพอนมันจะต้นจนจบนะพี่น้องบาวพอนก็บขอขอบุญขอบุณได้ายที่สำคัญก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแด้กัน ลเลดคลิปต่อตอ,ตอไปเนาะพี่น้องอ่ะพอกันไม่คลิปนาพี่น้องสบายดี